ไม่จำเป็นต้องตัวอ้วนนะครับ คนผอมๆก็เสี่ยงต่อไขมันในเลือดสูงได้นะครับ แน่นอนครับ พออ้วนครับ หลายๆคนก็คิดว่ามีความเสี่ยงต่อเรื่องของไขมันในเลือดสูง ส่วนคนที่มีรูปร่างผอมก็คิดว่าตัวเองปลอดภัย ไม่เสี่ยงเหมือนคนอ้วน แต่จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิดนะครับ เพราะไขมันในเลือดเป็นส่วนที่ไขมันละลายในเลือด ต่างจากไขมันใต้ผิวหนังนะครับ ไขมันในเลือดสูงเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ลองมาฟังกันนะครับ 1. คนในครอบครัวมีประวัติและความเสี่ยงต่อไขมันในเลือดสูง 2. มีโรคบางชนิดครับ เช่นต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยกว่าปกติ โรคตับหรือเบาหวาน 3. มีรูปร่างอ้วนหรือน้ำหนักเกิน 4. ชอบทานอาหารที่ไขมันสูง อาหารทอด เนื้อติดมัน ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาก เป็นประจำและสูบบุหรี่จัด 6. ไม่ชอบออกกำลังกาย ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดูแลและก็ลดไขมันในเลือดครับ